สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> ยามมื้อแลง <laughs> งานข่อยมียามมื้อแลงพี่น้อง งานผู้อื่นเขาเจ้ามียามมื้อเว็น งานผู้อื่นเขาเจ้ามียามมื้อเว็นยามมื้อเช้า งานข่อยมียามมื้อแลง ไปก่อน 30บ่ถึงครึ่งชั่วโมงดอกมั้งย่าง ย่างบ่ถึงครึ่งชั่วโมงดอกพี่น้อง แต่ว่าต้องไปก่อน โอ้ย ภาพอาจสิเต้นเต้นตับตับแตบแตบแหน่เด้อ เออ เห็นบักเดือบ้านหลังนี้ว่าสิมาลักไปกินอยู่ <laughs> เว้าเล่นซื่อๆดอกว่าบ่ได้มาลักดอก ดึงรองเท้าก่อน รถคันน้อยๆเป็นตาขี่ง่ายเนาะ ยี่ห้อโตโยต้า เป็นตาขับง่าย อยู่เมืองนี้จะมีแต่รถคันน้อยๆพี่น้อง บ่มีรถคันใหญ่ บักเดือดกดก โอ้ หัดขับรถ เนี่ยคันตัว L สีน้ำเงินนี่หัดขับรถ แพงเด้อพี่น้องขับรถ ชั่วโมงละ 100 เหรียญ คักบ่หมู่เจ้าว่า ขับรถซื่อๆชั่วโมงละ100 เหรียญ ชั่วโมง 3,000 ก็เลยตัดสินใจบ่ขับเลย <laughs> ก็เลยตัดสินใจบ่ขับเลย ย้อนมันแพง <laughs> ก็เลยได้ย่างพี่น้อง สมน้ำหน้าเจ้าของอยู่ ตอนมาใหม่ๆฮู้บ่ว่าเท่าใดหมู่เจ้า ชั่วโมง 60 เอง มันก็20 ปีแล้วเนาะ ตอนมาใหม่ๆชั่วโมงละ 60 บัดนี้ขึ้นมาชั่วโมงละ 100 ข้อยก็เลยโอ้ยสนอก บ่ได้ขับก็บ่ขับดอกเด้อสนอก มันบ่ไหว น้องเบิ่งบ้านหลังนี้งามๆ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งนะ ป๊าด บักแอปเปิลต้นน้อยๆ แอปเปิลต้นน้อยๆ เบิ่งดอกไม้งามคักบ่ ป๊าด ดอกสีม่วงงามคัก ลักถ่ายเอาดอกไม้เขาเจ้า งามคัก เสียงเขาเจ้าตัดหญ้า เนี่ยดอกอันนี้ก็งาม โอ้ บ้านหลังนี้งามคักนี่ <laughs> ต้นปั้นข้าวจี่ บ่ เว้าเรื่องอัน พุ้นน่ะ เขาเจ้ากำลังตัดหญ้า เว้าเรื่องเรียนขับรถสนอก แพงฮ้ายสนอก ชั่วโมงละ 100 เหรียญ ตะกี้ชั่วโมงละ 60 ตอนข้อยมาใหม่ๆนะ สั่วสิขับเป็นนั่น 40 50 ชั่วโมงพี่น้อง ป๊าด เบิ่งดอกไม้เฮือนนี่แอบถ่ายกัน เบิ่ง ดอกอีหยังนั่นเป็นจุ่มๆ งามคักแน่แท้นั่น สีดำๆ คือดอกหงอนไก่นี่ <laughs> สะออนเป็นตาอยู่ บัดนี้ก็ย้อนเสียดายเงิน เสียดายเงินหลาย โอ้ย บ่ขับดอกเสียดายเงินเพิ่นว่า 40 50 ชั่วโมงก็สิขับเป็นแม่นบ่ล่ะ ก็เป็นเงิน 3,000 4,000 เหรียญพู้นเด้พี่น้อง ผู้ลางคนน่ะ 50 ชั่วโมงเบิดเป็น 4,000 5,000 เหรียญ เจ้าว่า เอ้า เป็นเงินเท่าใดเป็นแสน เฉพาะเรียนขับรถน่ะ ข้อยก็เลยเสียดายเงิน ข้อยเลยใจออก ข้อยก็เลยมีแต่ใบขับขี่เมืองไทยเฮา บัดนี้ยามไปเฮ็ดงานหั่น ข้อยบ่ไปขี่รถเมล์ ข้อยก็สิย่างตั่วบัดนี้ ย่างจับๆ เอาตั่วบัด งัดทั้งงัดตั่วบัดย่าง <laughs> ดอกไม้ข้างทาง ย่างก็ซ่างเถาะว่า ถึงแม่นข้อยย่างข้อยก็ได้เฮ็ดคลิปไปนำแม่นบ่พี่น้อง ขี่รถก็เฮ็ดคลิปบ่ได้ดอกเนาะ บึดจำบึดตั่วบัดนี้ ขับรถบ่เป็นก็ได้แต่ย่าง บ้านหลังนี้สงสัยบ่มีคนอยู่มั้ง เจ้าเรโนเวทคือมีอยู่ ก็สิได้ย่างบึดจำบึด บึดจำบึดไปเฮ็ดงานตั่วข้อยบัดนี้หมู่เจ้า อันนี้ต้นโพธิ์เด้นี่ เกิดอยู่หน้าบ้านเขาเจ้า เฮ้ย เขาเจ้าเอามาปลูกมีสามต้น เนี่ย ต้นโพธิ์ พระพุทธเจ้าไปอยู่ซุหม่องเนาะ <laughs> ต้นโพธิ์พี่น้อง โพธิ์ใบน้อย โพธิ์ใบน้อยๆ <laughs> เว้าเรื่องขับรถบ่เป็นก็สิได้ย่างบึดจำบึดไปเฮ็ดงานตั่วหมู่เจ้า แม่นบ่ ขอบคุณเด้อผู้ใดเข้ามาเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ อันนี้ก็โบสถ์พี่น้อง อันนี้โบสถ์ อันนี้โบสถ์ โบสถ์หม่องเขาเจ้า คันแม่นบ้านเฮาก็หม่องไปสวดมนต์นั่นล่ะ โบสถ์ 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 อันนี้ก็โรงเรียนย่างลัดมา ก่อสร้างแล้วไปพุ้นถนนหม่องนี้ แง่นี่แล้วย่างมาแล้วเห็นข้อย ฮัลโหล สิลัดไปได้บ่ล่ะหม่องนี้ ไปบ่ได้อีก เฮาย่างบ่ได้อีกละ เดี๋ยวข้อยย่างไปป้ายข้างหน้าก่อน ไปบ่ได้ข้อยสิได้ย่างเลยซอยไป เสียงเพลงเข้า ปิดก่อน เปิดเสียงก่อน อันเด็กน้อยเฮ็ดงาน พวกเด็กน้อยคนแขกมันเปิดเพลงแขกดังว่าซั่น เฮ็ดงานแล้วมันเปิดเพลงแขก เลยย้านมันเข้า ขี้คร้านไปนั่งแก้ เฮ้ย เฮ็ดถนน หมาแม่ใหญ่อันนี้คือเป็นตาย้านเนี่ย โตบักใหญ่ <laughs> หมาโตบักใหญ่ คนทางหลัง ก่อสร้าง ซอยใดวะ ซอยหน้าหรือซอยหลังวะ ข้อยย่างผิดซอยบ่มื้อเจ้า เออ ซอยนี้ล่ะ ข้อยลองไปเบิ่งซอยนี้ลองเบิ่ง ไปออกซอยรองเท้า ก็ไปได้คือกันนี่หว่า ย้อนบ่อยากเรียนขับรถนี่ล่ะ ก็เลยได้ย่าง ลัดเลาะรอบบ้านอยู่เลาะนี่ คันขับรถเป็นก็ขี่แจ๊ดแจ๊ดไปคราวเดียว ว่าก็ดีคือกันล่ะ <laughs> ไปย่างชมบ้านชมเมืองเพิ่นไป <coughs> โอ้ บ้านหลังนี้คือดีแท้ มีฮ่มไม้ มีสวน เป็นตาอยู่เด้พี่น้อง เฮือนเขาเจ้าก็ได้พุ้น ถ้าสั่นแหน่ก็ขอโทษเด้อ เพราะว่ามันย่างไปนำ ถ่ายไปนำ มันนิ่งบ่ได้ดอก เพราะว่าเราต้องย่างไปตลอด เราสิยืนถ่ายบ่ได้ดอก ก็อดสา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องจ๋า คันสิมายืนนิ่งถ่ายทีวีก็บ่ได้ไปฮอดหม่องเฮ็ดงาน <laughs> เว้าบรรยายให้ฟังว่า มีคนเขามาตั๋ว มาท้วงว่า กล้องสั่นจั่งซั้นจั่งซี้ เอ้า บ่สั่นจั่งใด ย่างถ่ายซั้นดอก มันบ่ได้หยุดถ่ายทิ้งนิ่งเด้ซั้นดอก พุ้นทางพุ้น ตอกซอกซอย โอ้ย ผู้ใดน้อเข้ามาให้กำลังใจคือบ่คอมเมนต์วะ หืม ทำไมไม่คอมเมนต์ วิว ได้จักนาทีแล้ว ไลฟ์ 10 นาทีพอ เขาเจ้านัดกันไปไสน้อ ขี่จักรยาน ที่จริงย่างแล้วก็บ่ไกลดอก ข้อยก็บึดจำบึด บึดจำบึดออกมานี่ ลัดออกไปนี่ คันเฮาย่างเป็นวะ คันย่างบ่เป็นก็ โอ้ <laughs> ป๊าด พี่น้องเบิ่งบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เขาเจ้ามีเครือไม้เต็มบ้านเลย เห็นบ่ เจ้าให้เครือไม้ขึ้น เขาเจ้าอนุรักษ์บ้านอันนี้ <laughs> บ้านเถาวัลย์ <laughs> เห็นบ่พุ้นน่ะ เจ้าอนุรักษ์บ้านเถาวัลย์ อีกหลังหนึ่งเห็นบ่ เครือไม้ขึ้นเต็มเลย เอ้า กะหม่องนี้หม่องข้อยย่างลัดมาตั่วนี่ โอ้ ข้อยก็มาถูกซอยอีหลีตั่วนี่ ถูกอยู่พี่น้องมาถูกอยู่ ก็สิย่างข้ามไปฝั่งพู้นจักหน่อยก็ฮอดมันบ่ไกล โอ้ นี่มาฮอดหม้องข้อยเคยมานั่งไลฟ์อยู่นี่ นี่ รถเมล์กำลังมาข้ามไปก่อน พู้นรถเมล์กำลังมา หม้องนี้หม้องคลินิกเขาเจ้าหล่อฟัน เขาเจ้าเฮ็ดแข้วปลอมแหม จื่อได้อยู่ <laughs> หม้องคลินิกหม้องเขาเจ้าเฮ็ดแข้วปลอม ข้อยเคยย่างมานั่งข้อยก็มาไลฟ์อยู่นี่ เอาพี่น้องลงกันเด้อ10 นาทีล่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่เข้ามา <laughs> ข้อยไลฟ์ส่ำนี้ล่ะพอมีคลิปลง